สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นุชขอเข้าพื้นที่ลอสแองเจลิสนะคะ หรือที่รู้จักกันในชื่อ LA ค่ะ LA เป็นเมืองใหญ่นะคะ ที่มีประชากรมากที่สุดอันดับ 2 เลยนะคะในสหรัฐ โดยเป็นรองเพียงนิวยอร์กนะคะ และก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในรัฐของแคลิฟอร์เนียด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และก็เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อมีผู้คนจำนวนมากแล้ว และบวกด้วยอากาศที่ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปของ LA นะคะ จึงมีผู้คนพลัดถิ่นอาศัย มาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะคนไทยเราเช่นเดียวกันค่ะ ที่นี่นะคะ คนไทยมีเยอะที่สุดเลยนะคะ และก็แน่นอนนะคะ เมื่อมีคนไทยอยู่ก็จะต้องมีร้านอาหารไทยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะฝั่งของดาวทาวน์นะคะ คนไทยอยู่ที่นั่นจำนวนมากนะคะ มีร้านอาหารไทยนะคะ สมัยนี้ก็จะมีเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดนะคะ มีทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ LA ก็มีที่เที่ยวเยอะแยะเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะฮอลลีวูดนะคะ ป้ายฮอลลีวูดที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเขานะคะ แล้วก็ดิสนีย์แลนด์ค่ะ ยูนิเวอร์แซลนะคะ แล้วก็มีทะเลที่สวยงามด้วยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือที่เรียกว่าซันตาโมนิกานะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปฝั่งนั้น เราจะมาหาอาหารญี่ปุ่นทานกันนะคะ คุณป๋า search หาอาหารญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ขอระดับพรีเมียมเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอมาหาที่จอดรถก่อนนะคะ ส่วนมากเมืองใหญ่ๆก็เขาจะให้จอดรถใต้อาคารนะคะ แบบนี้นะคะ และก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นธรรมเนียมนะคะ เดี๋ยวนี้ที่ไหนๆก็จะมีค่าใช้จ่ายในการจอดรถ เมื่อจอดรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมาในอาคารแบบนี้เลยค่ะ จะทะลุเข้ามาในอาคารแบบนี้ เป็นเหมือนศูนย์กลาง อาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้านะคะ มาช้อปปิ้ง แต่ว่าแถวนี้รู้สึกจะเป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่นะคะ เราเข้ามาในร้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ ร้านก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เพิ่งจะมาครั้งแรกค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ขอสั่งอาหารก่อนเลยละกันนะคะ เป็นซูชิค่ะ เราก็ชอบอาหารแบบนี้ทั้งคู่เลยนะคะ วันนี้ก็ขอพรีเมียมหน่อยนะคะ คุณป๋าจัดให้ค่ะ ก็อาหารก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ คุณป๋านะคะ จัดเต็มเลยนะคะ ซูชิแถวนี้ก็มีหลายร้านนะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็ search ดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ มีเยอะแยะมากมายหลายร้านเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขออนุญาตทานซูชิก่อนค่ะ บ๊ายบาย